สวัสดีครับเพจ Miss Grand Thailand นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บรรยากาศของสนามบินนานาชาตินะครับผม ประเทศลาวนะครับ เมืองเวียงจันทน์ครับ นี่คือบรรยากาศ ผู้คนนะครับที่มารอต้อนรับนะครับ Top สิบ เอ็ม จี ที สองพันยี่สิบสอง ของเรานะฮะนำทีมโดย เสี่ยเบิ้ม Engfa วราหะนะครับ สุดยอดจริงครับ ต้องบอกว่าตอนนี้บรรยากาศอุ่นหนาฝาคั่งมากๆนะครับ นี่ นะฮะ โอ้โห อ่า ครับ โอ้โหสุดยอดคุณผู้ชม นะฮะ นี่คือบรรยากาศชาวลาวนะครับ ที่มารอต้อนรับนะฮะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ของเรานะครับ โอเค ส่งเสียงกรี๊ดให้แฟนคลับชาวไทยด้วย โอเค เดี๋ยวจะรอสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวน้องๆ Top สิบนะฮะนำทีมโดย Engfa วราหะนะครับ จะเดินทางออกมายังบริเวณ ด้านนอกนะครับที่ มีแฟนคลับนะฮะรอตั้งหน้าตั้งตารออยู่ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศโดยรอบทั้งหมดนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งมากๆนะฮะ และเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้พบกันอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตถอดแมสหายใจไม่ออกนะ สวัสดีครับ เป็นไงเป็นไง สบายดี สวัสดีครับ โอ้โห ไม่เจอนานเลย
สบายดีคือกัน
มารอรับใครครับวันนี้
มาท่าหับ Top สิบ Miss Grand แล้วกับนวัด
Top สิบ อ่า แล้ว Engfa ล่ะ
ท่าเลย พร้อมเลย
เออท่าเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันครับผม
โดย
เอาล่ะคุณผู้ชม เราจะ ทิ้งบรรยากาศให้ดูข้างหน้าตรงนี้นะครับ สักครู่หนึ่ง แต่ต้องบอกว่าที่นี่เขาเป็นระเบียบมากๆนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห ถ้าเราไปเวียดนามเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า โอ้โห เขาจะแบบ คือไม่ได้บอกว่าไม่มีระเบียบนะ แต่แบบคนแน่นมากแล้วก็ดันกันมา โอ้โห แบบเยอะมาก ก็คือ
ไลฟ์กองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ทักทายเลยค่ะ
ใช่เลย
อันนี้เป็นเพจอันนี้เป็นเพจกองนะเพจกองนะ
โอ้โหสุดยอด โอ้มีไวนิลด้วย เดี๋ยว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  เดี๋ยว โอ้คุณผู้ชม เอาเมื่อกี้ไม่ใช่ฮะ
คนนี้ไม่ใช่ค่ะ
ผัวหนูเมื่อกี้ผัวหนู
อ๋อเมื่อเมื่อกี้ส่วนตัว
ส่วนตัว ส่วนตัวค่ะเอาคุณรอเลยสู่
เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมนะก็แค่เจอฝรั่งหล่อนะฮะ แม่
ตอนนี้เขากำลังไลฟ์สดอยู่เพจมิสแกรนด์ลาว
อ๋อสวัสดีครับเพจมิสแกรนด์ไทย
มาหรือยังมาหรือยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โหแม่ตื่นเต้นคึกครื้นนะฮะมากๆเลย โอ้โหคุณผู้ชม ชาวลาวเขาน่ารักจริงนะ จะเห็นได้ว่ามีบรรยากาศนะครับดนตรีเพราะๆด้วยนะครับ อยู่บริเวณใกล้ๆเรานะฮะไม่ไกล นะฮะเดี๋ยวให้แย้มดูนิดนึงก่อน น้องๆโบกมือทักทายอยู่ข้างในกำลังรอกระเป๋ากันเลยคุณผู้ชม เรียกได้ว่า ผู้สื่อข่าวของเขานะฮะก็เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะทางเพจมิสแกรนด์ลาวก็กำลังไลฟ์คู่ขนานไปกับเราด้วยนะครับ ตกใจหมดเลยเมื่อสักครู่นะฮะที่กรี๊ดกันนะครับ ไอ้คนข้างหลังก็นึกว่าโอ้โห Engfa กับมังดองออกมาแล้วเปล่าครับ เจอผู้บ่าวฝรั่งหล่อนะฮะหล่อหลายๆนะผมพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ทุกคนกำลังส่งเสียงว่าต้าบอสต้าบอสนะฮะรอที่จะเจอกับต้าบอสตัวเป็นๆใกล้ๆนะครับ โอ้โหดู ความพร้อมของเขาคุณผู้ชม นะฮะ ใครที่เคยดูไลฟ์สดบรรยากาศนะครับการต้อนรับที่ประเทศเวียดนามก็จะเป็นความอบอุ่นอีกรูปแบบนะฮะ แต่ผมแอบชอบของประเทศลาวนะเขาน่ารักมากๆคุณผู้ชม เป็นกันเองดีๆดีมากเลยกับกับทีมงานทุกคนนะฮะ กับตาบอสแล้วก็น้องๆท็อปสิบนะครับผม เราเปิดทางให้แขกเดินหน่อย พูดอะไรกับแฟนคลับชาวไทยหน่อยครับเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์ อาดูโยดูโยอาดูโย โอเค <laughs> มารอนานหรือยัง อ๋อมารอ Engfa สามชั่วโมงโอ้ เอาล่ะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นบรรยากาศนะครับ น้องๆนะครับทยอยกันออกมาพร้อมกับเจ้าบอสของเรานะครับแล้วก็ จะได้เห็นบรรยากาศการต้อนรับนะครับ หลังจากนี้นะครับหลายคนก็ จะได้ชมนะครับ การต้อนรับนะฮะจากแฟนคลับชาวลาวนะครับเรียกได้ว่าจริงๆนะตอนนี้นะคุณผู้ชมนะ ไม่ว่าน้องๆท็อป สิบ ของเราจะไปที่ไหนนะฮะ ทุกคนก็รู้จักนะฮะณช่วงเวลานี้ไม่มีใครไม่รู้จักมิสแกรนด์นะครับอย่างที่สโลแกนของเราได้บอกเอาไว้ว่า นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์นะครับ ตอนนี้ แฟนเพจหลายคนนะครับ บอกว่า ดีใจนะฮะที่เป็นประเทศเดียวที่ เราฟังและรู้เรื่องคุณผู้ชมนี่แค่กระเป๋าออกมานะ แค่กระเป๋าออกมายังกรี๊ดขนาดนี้ตัวจริงออกมาเจ้าพระคุณลุนช่องจะขนาดไหน ให้ตายเถอะ โอ้โหสุดยอด ตัวจริงยังไม่ออกมานะจะออกมาเป็น เจ้าไดโนเสาร์เหมือนที่เชียงใหม่หรือเปล่ายังไม่รู้ เดี๋ยวรอให้ดูกันเต็มๆพร้อมๆกันเลยนะครับพร้อมๆกับแฟนคลับชาวลาว อ่าอ่าแอบให้ดูหน่อยได้ปะ
กระเป๋าล่าสุดก็จะมา
ครับ
น้องออกมาเนี่ยน้องยืนเด้อน้องยังได้ย่างมาหาเอ้ยเด้อ
ได้ได้บอกบ่ต้องห่วงเดี๋ยวพามาเดี๋ยวพามาเกาหลีเออ ดึงมาดิได้ได้
สบายดี
โจโจ
สบายดียินดีต้อนรับสู่ประเทศลาวพี่โจ้ขอแพนหนึ่งเลยนะ
โอเค
สบายดี สบายดียินดีต้อนรับ สบายดี ไปเด้อไปเด้อ หนึ่งสองสามสบายดียินดี
โอ้โหน่ารักมาก มีบรรยากาศ การต้อนรับที่อบอุ่นอุ่นอาฝาคลั่ง ทีมงานเขาก็น่ารักคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอแม่มาพอ ยินดีต้อนรับประเทศลาวสบายดียินดีต้อนรับประเทศลาวแล้วจะมาแบบอิงหลอด
ยังดีนะผมพอพูดอีสานได้บ้างให้ตายเถอะ ไม่งั้นก็ฟังกันไม่ออกเลย
Engfa นะมายืนนี่ไทยเลยเด้อ
ได้ได้
ยืนแล้วไทยเด้อ
ได้ได้โอเคโอเค เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ฝรั่งฝรั่งออกมานี่ไม่ได้เลยนะฝรั่งออกมานี่ไม่ได้เลยคุณผู้ชม
อิงฟ้าไม่ต้องออกมาก็ได้นะอิงฟ้า
<laughs> อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
Engfa ไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ โอเคแล้ววันนี้โอเคละ
โอ้ยต้องมาสิ
สื่อว่าละลำที่ว่า Engfa มามีแต่งานดีๆ
แม่แล้วอ๋อนี่เหรอ
อ่ารายการ หลีเลียว
ลีเลียวจากรายการลี
ฝากติดตามด้วยนะคะ
เออได้คุณผู้ชมนี้นี่เป็นเน็ตไอดอลของที่นี่เลยนะอันดับหนึ่งของเรา
เลียว มีสี่คน
อ่ามีสี่คนอ่าโอ้โหเอาฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
ฝากช่องเลยฝากช่อง ฝากแฟนคลับทีมงานฝั่งไทยนะคะติดตามเพจพวกเราด้วยทีมหลีเลียวเที่ยวลาวนะคะ
เออ
และปีนี้สี่สาวของเราก็ได้มีโอกาสมาร่วมกับมิสแกรนด์ลาวด้วย
อ่า
ก็ก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะคะ
อ่าโอเค สุดยอดสุดยอดสุดยอด เออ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 โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด ฝากติดตามนะครับพวกเธอด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
รายการเพจหลีเลียวนะคะของคนลาวค่ะ
อ่าโอเคเข้าไปติดตามตอนนี้เลย น่ารักที่สุด มารอต้อนรับนะฮะน้องๆท็อปเทนของเราด้วย โอ้โห นี่นะ โอ้โห ทุกพื้นที่มีแต่แกรนใช่ฮะ เห็นด้วยนี่คือสิ่งที่แน่นอนที่สุดเลยไม่ว่าไปที่ไหนทุกคนรู้จักไม่ว่าไปที่ไหนไม่มีใครไม่รู้จักแกรนนะครับ ตรงครับเอ่อเมื่อกี้ทีมงานเข้ามากระซิบผมบอกว่าจะให้ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน โอ้โห สัญญาณไม่มีปัญหาอะไรนะคุณผู้ชมวันนี้นะ เพราะว่าน้องไฮดี้นะครับพกเสาอากาศของเสาฮอตสปอตมากับตัวเองด้วย เป็นเหมือนที่เชียงใหม่ เอาละเอาละ ใกล้เวลาแล้ว อีกไม่นานเกินรอ เดี๋ยวเราจะได้เห็นเต็มๆกันนะครับบรรยากาศการต้อนรับที่ อบอุ่นเช่นนี้ ก็ถือว่าการเดินทางนะครับเป็นการเดินทางที่ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากเพราะว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับ ซึ่งน้องๆก็เรียกได้ว่า ยังไม่ทันหลับกันเลยนะฮะเพราะว่า เร็วมากนะครับระหว่างไทยกับลาว เสี่ยเบิ้มใช่ฮะต้องระวังสาวๆชาวลาวไว้ให้ดีๆเมื่อกี้นะครับก่อนที่เราจะออกมาจากสนามบินดอนเมืองนะครับ เธอนะฮะเสี่ยเบิ้มก็พูดถึงสาวลาวอยู่นะครับว่าสาวลาวน่ารักขนาดนะฮะ รอสักครู่เด้อพี่น้องชาวไทย เอาละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วมาหรือยังไหนขอแอบไปดูนิดนึงเฮ้ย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 อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ส่งเสียง ทางบ้านส่งเสียง ทางบ้านส่งเสียงมา ทางบ้านส่งเสียงมา โอ้ รับของรับของ รับของรับของ รับของกันไป จับมือจับไม้ ทักทายแฟนๆ โอ้โห เออ จับไม้จับมือกันก่อน จับไม้จับมือเออ เออ เชียร์ งานนี้ยาวแล้วสามวันไม่พอเสียบอกขออยู่ต่ออีกสักหนึ่งเดือนให้ตายเถอะ โอ้โห ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วตอนนี้ หูอื้อหมดหูอื้อ Charlotte โอ้โห สุดยอด คุณผู้ชม เครื่องบินก่อนจะ landing ก็ว่าหูอื้อแล้วนะฮะ ตอนนี้อื้อยิ่งกว่า โอ้โห โอ้โห นี่ครับนี่ฮะเป็นการมอบ มอบลายเซ็นให้แฟนคลับนะครับผม โอ้โหบรรยากาศอบอุ่นมากๆนะครับ โอ้โห ดูบรรยากาศโดยภาพรวม นะครับ ค่อยถอยทีละช้าๆ นะ อ่า รอก่อนรอก่อนเซ็นอยู่ ดูบรรยากาศอิงฟ้า
มาหนูดีไปด้านนี้เลย
เออ ผู้ชม โอ้โหทุกคนนะฮะ ค่อนข้างจะเฟมัส นะ สวัสดีสวัสดี ทีมงานที่แกงานที่แกนะ อ่าสวัสดีมาลายกา อยู่นี่ค่ะ เออ เดี๋ยวรอต้าบอสสักครู่นะครับ ต้าบอสกำลังถ่ายอยู่ โอเค ดูบรรยากาศคุณผู้ชมมาให้ดูภาพกว้างๆให้ดูภาพกว้างๆมีมิสแกรนด์ลาวนะครับมารอต้อนรับด้วย โอ้ยรู้จักแม้กระทั่งฉายาเสี่ยเบิ้ม คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศจากด้านบนไหม นะฮะ เห็นไหมว่าคนเยอะมากๆนะฮะเต็มสนามบินเลย สวัสดีนะครับผู้ชมไลฟ์สดนะครับจากเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์ทั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน คน หลั่งไหลเข้ามาชมกันในตอนนี้กับบรรยากาศนะครับการต้อนรับนะครับน้องๆท็อป สิบ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่สนามบินสปป.ลาวที่เวียงจันทร์แห่งนี้ เราจำเป็นจะต้องหาที่อยู่และปักหลักให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศกันใกล้ชิดขนาดนี้เพราะว่าคนเยอะมากๆนะครับมีการเบียดมีการเอียดกันเกิดขึ้น
สวัสดี
เออสวัสดีหนูดีเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ค่อนข้างที่จะแซ่บว่าม่วนจอยเลยขอบอกว่าสะบัดมาก
เออ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราให้เห็นกันข้างๆตรงนี้นะฮะกับเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับทุกๆคน แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปกับน้องๆนะครับเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารกันนะฮะซึ่งช่วงเวลานี้ก็เป็นอาหารเที่ยงพอดี
พอนะปีแล้วมาทายหุ่มบ่ได้เทื่อ
อ่าใช่ครับอ่าถอยหลังนะครับถอยหลัง เอาละ พี่ก็อยากมาด้านนี้แป๊บหนึ่ง เพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์โอเคครับผม เอาละครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศการถ่ายรูปคุณผู้ชม
นี้กันก็จะออกไป
นะฮะก่อนที่น้องๆนะครับจะขึ้นรถนะครับและเคลื่อนย้ายไปยังร้านอาหารเพื่อรับประทานอาหารเที่ยงกันในวันนี้นะครับ ทางทีมงานมิสแกรนด์ไทยแลนด์ต้องขอบคุณนะครับ แฟนๆนะครับชาวลาวทุกคนที่ให้การต้อนรับกันอย่าง อบอุ่นขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้เวลาน้องๆได้ถ่ายภาพกันนะฮะร่วมกับเต้าบอสของเรา และนี่คือบรรยากาศ แฟนคลับนะฮะกับการต้อนรับน้องๆท็อปสิบ โอ้โห หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า มาดามของเราหายไปไหนนะฮะ ก็ยังทำธุรกิจนะครับอยู่ที่ต่างประเทศ มาดามต้องเสียใจแน่นอน เอาละขอโทษครับโทษครับโทษครับโทษ
ขึ้นรถขึ้นรถนะครับ
เราจะไปขึ้นรถกันคุณผู้ชม
ไปเดี๋ยวเดินทางนู้นเลยนะครับ
เออ มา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  เสียงนิดหนึ่งระวังนะครับระวังครับ ใจเย็นๆระวังนะครับระวังนะครับ ระวังนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ เคลื่อนตัวกันออกไป นะฮะ บริเวณด้านนอกสนามบินนะครับ ให้ดูบรรยากาศ กว้างๆคุณผู้ชมนะฮะ เอาละ เอาละ ตอนนี้ถึงบริเวณด้านนอกแล้วนะครับ บริเวณด้านนอกแล้ว คือบรรยากาศการต้อนรับที่อบอุ่นมากคุณผู้ชม ฝั่งนี้บ้าง ไฮดี้อยู่ตรงนี้ หนูนี่กำลังเซ็น มาริมาอยู่ตรงนี้ ขึ้นรถขึ้นรถ นะฮะโอ้ตอนนี้แน่นมากแน่นมากแน่นมาก ตอนนี้ออกไม่ได้เลย ตอนนี้ออกไม่ได้เลย อย่าดันเด้ออย่าดันเด้อใช่อย่าดันเด้อ อย่าดันเด้อ เราจะเราจะเกม ไปภาพบรรยากาศการต้อนรับ โดยรวมเดี๋ยวเราจะขึ้นรถตู้แล้วกำลังเซ็นอยู่เลย มีไฟอยู่ด้านหลัง โทษนะครับโทษครับอย่าดันครับอย่านะครับโทษนะครับอย่าดันนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปิดไลฟ์นะฮะหลังจากน้องๆขึ้นรถกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้พยายามพยายามหาทางขึ้นอยู่ อย่าดันกันนะครับ อย่าดันนะครับอย่าดันนะทีมงานทีมงานครับ ผู้ชมดูบรรยากาศนะฮะดูบรรยากาศโดยรอบครับ
พี่วัดครับ พี่วัดครับ ขอลูกคู่ Engfa หน่อย Engfa
เดี๋ยวเราจะทำการปิดไลฟ์ในอีกไม่ช้านี้คุณผู้ชม
Engfa ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับปล่อยนะครับ
อย่าดันนะครับตากล้องอย่าดัน
อ่าเอาเลยครับ
โอ้ ทั้งตากล้องภาพนิ่งและไลฟ์สดสู้ชีวิตกันมากนะครับคนเยอะแยะเบียดเสียด
เวรละเข้าไป
เอาละ
นะครับ
น้องขึ้นรถไปแล้วน้องขึ้นรถไปแล้ว
พันสองพันสองพันสองอ้าว
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจากลากันไปด้วยบรรยากาศรวมๆนะฮะตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกิจกรรมหน้าวันนี้ตอนนี้สวัสดีครับ